สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้มีล้อแท้ TRD ขอบ 20 นะคะ แล้วก็ล้อรีโว่ขอบ 18 นะคะ ล้อมือ2สภาพสวยนะคะ มาใหม่นะคะนี่ ชุดนี้รีโว่ขอบ 18 นะคะ วงที่ 1 วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ ยางปี 22 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้นะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 นะคะ นี่เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้สวยนะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะเป็นล้อแท้ TRD ขอบ 20 นะคะ นี่วงที่ 1 นะคะ วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 นะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยางDunlopนะคะ 265 50 20 นะคะ เป็นยางปี 23 นะคะ นี่ยางปี 23 นะคะ ดอกยางนะคะนี่ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 17,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่หน้าร้านนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ออฟโรดสายลุยล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยนะคะล้อเดิมล้อแต่งล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ สวยๆเลย ยินดีรับบัตรเครดิตนะคะ แอดไลน์ ID นะคะ 0993544468 นะคะ สอบถามรูปภาพ สอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ รุ่นไหนแบบไหนนะคะ ออฟโรดสายลุย 5 รู 6 รู หรือจะเป็นล้อป้ายแดงนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ